นี่
Nak bawa siapa saat ni nak bawa.
ไป ว่าโต๊ะในไปทำอัสลีอยู่นานยังครับ
ก็2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่าเนาะผมมานี้เรามาที่ไหนกัน
ที่ยิงงอ
ที่ยิงงอตรงนี้เขาเรียกอะไร
ที่นี่เป็น ตนเบอัสลี
โต๊ะในแบอัสลีถ้าเกิดโต๊ะในแบนี่ภาษา
ผู้ใหญ่บ้าน
เป็นแปลภาษาไทยแปลว่าผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
อัสลีก็คืออรังอัสลี
ใช่ ผู้ใหญ่บ้านอะไรอัสลี
โอ้ ผู้ใหญ่บ้านอรังอัสลี
แสดงว่าหลายจังหวัดเลยนะ
เนาะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหลายจังหวัดเลย <laughs> โอเค
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแกอยู่ไหม อ่ะโอเคพาไปหน่อย ทุกคนครับตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่บ้านโต๊ะแนแบอัสลีโอรังอัสลีนะครับก็ท่านก็ถือว่าเป็นคนเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องราวของการทำสมุนไพรแล้วก็เป็นเรื่องราว สมุนไพรของโอรังอัสลีนะครับ ที่นาราธิวาสตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่นาราธิวาสนะครับมาให้ถึงนะครับถึงกูรูถึงของแท้ก็เลยจำเป็นต้องมาที่นี่นะครับแล้วก็มาพบปะ พี่น้องด้วย สวัสดีครับ
สลับ
สายมาที่สตู
อ๋อนี่โจรสลัดป่ะเนี่ยอ๋อเนี่ยก็เห็นตามอันนั้นอยู่ตาม
โจรสลัด ตาม
ประวัติศาสตร์อยู่ใช่ไหม
ครับ โต๊ะในไป ทำอัสลีอยู่นานยังครับ
ก็2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่าเนาะผมเห็นไปหลายที่เหมือนกันไปอินโดไปนู่นนี่นั่น
ก็เพิ่งกลับมาเมื่อวานซืน
นึกรู้สึกยังไงรู้สึกไงได้ทำอัสลี
เมื่อก่อนก็ ไม่ได้มีอยู่ในแผนที่จะทำแต่พอทำแล้ว
ครับ
รู้สึกว่าสมุนไพรที่เราเอามาลองนั้น
อืม
มันใช้ได้ผล
ครับ
มันใช้ได้ผลบางคนเนี่ยกินแก้วเดียวจากที่ลุกไม่ได้ลุกได้
โอ้
แล้วก็หลังๆเนี่ยโดยเฉพาะเบาหวานที่จะถูกตัดแขนตัดขา
ครับ
ก็ประมาณ100
อืม
กว่าคนแล้วที่ไม่ต้องตัดแขนตัดขา
ครับ
ก็เลย มันมีอะไรที่น่าสนใจ
อืม
มันมีอะไรที่น่าสนใจที่ คนอัสลีอาศัยอยู่ในป่ามีใครที่จะมาเรียนรู้ศึกษา วิธีของเขา
อืม
พวกเราส่วนใหญ่ก็ชอบที่จะให้ความสะดวกสบายกับเขานั่นเอง
อืม
อยากให้เขามีบัตรอยากให้เขามีบ้าน
อืม
อยากให้เขา หาความเจริญเท่ากับเราแต่เราไม่เคยไปหา
อืม อืม
เขาความรู้ของเขาเลย
อืมอืมอืม
พอดึงเขาออกมาเขาก็ยิ่งทิ้งองค์ความรู้ยิ่งทิ้ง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  นี่ถ้าผมไม่ทำนี่รุ่นลูกรุ่นหลานของเขาตอนนี้ไม่รู้จักแล้วสมุนไพร
อืม
เจ็บป่วยก็อาศัยพารา
ครับ
อยู่บ้านพักก็ตอนนี้หาที่มี Wi-Fi แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นน่าเสียดายองค์ความรู้ของเขาโดยเฉพาะฝรั่งที่เข้ามา
ครับ ครับครับ
คนไทยนี่ไม่มีใครมานั่งทำวิจัยมานั่งอะไรพวกนี้ไม่มีแต่ตอนนี้
อืมอืม ของดีเราลืมไป
ใช่แต่ตอนนี้อัลฮัมดุลิลละห์ตอนนี้ก็ประสานกับมนรมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ตอนนี้ก็ทำวิจัยร่วมกันเพราะว่าเราจะส่งเคสเบาหวานให้เขาดู
ครับ อืม ครับ
แผลที่เน่า ก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ก็ถือเป็นประโยชน์
ใช่
ต่อพี่น้องเราด้วยเนาะ
ใช่ใช่
อย่างน้อยๆ
ก็เลยทำมาก็ได้ช่วยเหลือชีวิตช่วยเหลือคนก็ พอสมควร
ครับ ดีมากเลย
ใช่เพราะว่าเราเนี่ยอยู่กับ ยาเคมีมานานแล้ว
ใช่ใช่
เคมีซึ่งมันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนของโลก
ใช่ครับ
ที่ชาวบ้านบางทีมันก็อยู่ในวัฏจักรของเหมือนกับ ผู้ป่วยติดยาแหละนะ
อืม
ก็ยารักษาต้องกินตลอดชีวิตยารักษาไม่หาย
ใช่
ซึ่งมันก็แย้งกับอัลกุรอานที่บอกว่าทุกโรคมียารักษานอกจากความตาย
อืม
แต่ยาที่เราทานทุกวันนี้หมอบอกว่า หมอต้องกินยาจนตายแล้วนะ
<chuckles>
หมอต้องไม่มีวันหายแล้วนะซึ่งมันแย้งกับ
อืม
ความเชื่อของเรา
อืมอืม
ใช่
แล้วก็องค์ความรู้พวกนี้มันก็จะสกัดกั้นด้วยผลประโยชน์ เหมือนกับเราดูนาโต้ที่อเมริกาตั้งนาโต้ขึ้นมาอันไหนที่อยู่ใต้นาโต้อันนั้นมันเลวหมดเลย
อืม ครับ อืม
จะไปทิ้งระเบิดจะไปฆ่าเขาจะไปขโมยเขาอะไรได้หมดเลยเพราะ
อืม
นาโต้ขึ้นไปมันก็จะดีมันก็ดีหมดอันนี้ก็เหมือนกันมันก็จะมีกั้น ระหว่างสมุนไพรกับสิ่งพวกนี้มันก็ถูกกั้นด้วยวิชาการตรงนี้ มันก็เลยทำให้องค์ความรู้ของคนแก่ของคนเฒ่าของเราเนี่ย
อืม
ตายไปกับวิชาของเขาก็ตายไปพร้อมกับเขา
อืม
มันไม่สามารถที่จะพัฒนาอันนี้ก็ไม่มีในระบบอันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ทำไม่ได้อันนี้ก็ทำไม่ได้เหมือนกับที่เราดูว่าก้าวไกลที่กำลังเรียกร้องเรื่องเหล้าเถื่อนนะ
อืมอืม
ผมไม่ได้
ไม่ได้แอนตี้อะไรเนาะ
ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ได้ส่งเสริมเรื่องเหล้าแต่จะบอกว่า
เออ
เรื่องเหล้านี่ก็ถูกกีดกันเพราะว่าถ้าคนที่ผลิตน้อยๆไม่สามารถที่จะผลิตได้จะต้องมีเครื่องจักรขนาดนี้ผลิตนั้นชาวบ้านทั่วไปก็ขาย
อืม อืม